พี่มิทีนหน้าหนูได้หรือยังเนี่ย ขาวผ่องพอหรือยังสวยพอหรือยังเนี่ย
อาบน้ำเสร็จแล้วครับ
มาเดี๋ยวเขาทาแป้งให้จะได้สดชื่น
วันนี้อากาศร้อนมากเลยจะทำสวนได้ไหมเนี่ย
อ่ะถือไว้เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะเขาจะทำกับข้าวที่ตัวเองชอบไปให้โอเคไหม
ทั้งหอมทั้งเย็นนี่แป้งหอมเย็นของน้องลำไยใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้าแป้งหอมเย็นทเวลพลัสสีชมพูของน้องลำไยเย็นสุดๆแถมหอมสดชื่นด้วยนะ
อุ้ยเย็นคักๆหอมจริงๆที่รักของอ้ายดูแลขนาดนี้รักที่สุดเลย
ไม่ต้องมาปากหวานเลยไปได้แล้ว
ไปมิทีนลุกไปทำสวน
โอ้ยกำลังนอนสบายเลย โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้ว
มันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นสักหน่อย
ร้อนเหนียวตัวไม่ไหวแล้วไม่ทำหรอกหงุดหงิดไป
โอ้ยร้อนก็ร้อนเนี่ยฉันต้องมาส่งกับข้าวอะไรเวลานี้เนี่ยแป้งออกหมดแล้วเนี่ย
ที่รักมากินข้าว
หิวพอดีเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
มีอะไรกินบ้าง
เอาน้ำไหมเหนื่อยไหมร้อนไหมมาเดี๋ยวเขารินน้ำให้
อุ๊ยแป้งหลุดหรือยังเนี่ยอุ๊ยตายแล้ว
เมียวอยู่น้ำเอาน้ำมากินสิ
ลืมเอาน้ำมามีแต่ข้าวเนี่ย
อะไรวะ มีแต่เครื่องสำอางเฮ้ย ทั้งร้อนทั้งเหนียวน้ำก็ไม่มีกิน
นี่เขาพกแป้งเย็นมาทาให้ด้วยนะ
อุ้ยเย็นสดชื่น
น้าเหมียวมีแป้งเย็นไหม
ไม่มี แป้งหอมเย็นเหรอ อืมทั้งหอมทั้งเย็นพี่หนูรู้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาแป้งหอมเย็นทเวลพัดมาทาให้พี่นะ
ดีเลย
หนูทาแป้งตัวนี้แล้วทั้งหอมทั้งเย็นสดชื่นมากอ่ะพี่ลองทาดู
โอ้เย็นสดชื่นมากเลยก่อนนอนเราทาแป้งเย็นกันนะจะได้หลับสบายนะทั้งเย็นทั้งหอมเลยนะ
ได้เลยจ้ะพี่
ที่รักวันนี้ครบรอบแต่งงานไปกินข้าวข้างนอกกันไหม
ออกไปกินข้างนอกก็ต้องปิดร้านเร็วขาดรายได้กันพอดี
แค่วันเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ไม่ถ้าอยากกินก็สั่งมากินที่นี่แหละ
เจ๊คะวันครบรอบทั้งทีเจ๊ก็น่าจะออกไปกินข้าวกับเฮียหน่อยนะคะ
ไปก็ต้องปิดร้านไม่เอาหรอก
หนูไม่เคยเห็นเจ๊จะออกไปไหนกับเฮียสักทีเจ๊ไม่กลัวเฮียเบื่อบ้างเหรอคะ
ไม่มีทางที่เขาจะเบื่อฉันหรอกฉันรวยหาเงินเก่ง มิทีนจะหอบกระเป๋าไปไหนน่ะ
เราแยกกันอยู่เถอะ
แยกกันอยู่หมายถึงเลิกกันน่ะเหรอทำไม
เราเบื่อเธอทำแต่งานไม่เคยดูแลใส่ใจเราไม่ดูแลแม้แม้กระทั่งตัวเองเข้าใจไหม
มิทีนมิทีนกลับมานะมิทีน ฉันมีเงินเยอะแยะมากมายมันยังไม่พอเหรอ นิววันนี้เจ๊ขอตัวไปพักก่อนนะ
ค่ะเจ๊
เธอกินอะไรน่ะ
กูต้าคานะไงเจ๊กินแล้วผิวสวยผิวใสเอาไปลองไหมคะ
กูต้าคานะ อุ๊ย ชุดนี้สวยจัง
ขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ เจ๊พร
สวัสดีจ้ะน้ำพริก
ทำไมสวยจังเลยคะ ไปทำอะไรมาคะ
ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะ ก็แค่กินกูต้าคานะวันละหนึ่งแคปซูล
โอ้โทษครับ
มิทีน
พรไปทำอะไรมาจึงสวยจัง มีบ้างไหม ไปกินข้าวกันไหม
ไปก็ได้
สวัสดีครับ
อุ๊ย สวัสดีค่ะท่านประธานมิทีน วันนี้อยากได้อะไรคะ
ผมอยากได้น้ำหอมมินเชนนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอเพิ่มกลิ่นนอตตี้หนึ่งขวดครับ
ซื้อไปฝากแฟนเหรอคะ กลิ่นนอตตี้
ห่อของขวัญให้ผมหน่อยนะครับ
โรแมนติกจังเลยค่ะ ผู้ชายอะไร perfect ที่สุดทั้งหล่อทั้งเท่ ตัวก็หอมดูสะอาดสะอ้านมันอาบน้ำมาละสิบรอบเลย
เลขาพีกมีงานด่วนมาเจอผมตอนนี้เลยครับ
โอ้ยวันหยุดก็ไม่ได้หยุดเรียกใช้ได้ตลอดเลยท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธาน
นั่งสิ ผมสั่งน้ำให้คุณนะ
ของใครคะ เอาไปให้ลูกค้าเหรอคะ
ของคุณนั่นแหละ
ของฉัน เนื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ
คุณทำให้ผมมีความสุขแล้วชีวิตผมก็มีสีสันขึ้นมากเลย คุณเป็นเลขาผมมากี่ปีแล้ว
อืม ก็จะเจ็ดปีแล้วค่ะ
เปลี่ยนจากเลขามาเป็นคนรู้ใจของผมได้ไหม
ท่านประธานแน่ใจเหรอคะ ฉันอาจจะทำให้ชีวิตท่านประธานวุ่นวายก็ได้นะคะ
ผมชอบความวุ่นวาย
น้ำหอมพี่วิน ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ใช้น้ำหอมวินเซนต์เหมือนกันเพราะเราคู่กัน
ของฉันฉีดกลิ่นนอตตี้ ฉีดแล้วเป็นสาวเซ็กซี่สดใสขี้เล่น
ของผมกลิ่นแฮนด์ฉีดแล้วเป็นผู้ชายเท่แล้วสะอาด
ที่ห้องฉันมีแมว ท่านประธานชอบแมวไหมคะ
วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา เย็นนี้ไปกินข้าวกันนะ
ไม่เป็นไรหรอกไปกินข้าวข้างนอกแพงจะตาย
เพื่อนหนูแพงเท่าไหร่พี่ก็ยอมจ่ายคนน่ารักของพี่ อุ้ยทำไมหน้ามันขนาดนี้
ก็อากาศมันร้อน
ชมพู่
แม่ค้ามีอะไรที่ช่วยลดผิวมันไหม
อ๋อมีมอยเจอไรเซอร์ของ The Original ตรงทางด้านนั้นนะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดง
อยู่ไหนล่ะ นี่เหรอ The Original Moisturizer แล้วมันทายังไงนี่ แม่ค้าคะ
อันนี้สวยเลยพี่พีคแบบนี้แหละ ตรงนี้สีน้ำเงินเนาะแล้วก็
ถามก็ไม่ตอบ
ชมพู่ยา
อะไรเนาะ
จะทำอะไรนะ
ก็จะแกะดูไงมันทายังไงเนี่ยเป็นเนื้อยังไง
แต่เขาไม่ให้แกะนะ
อุ๊ยมีไม้พายให้ด้วย อุ๊ยเนื้อน่าใช้มาก
ลูกค้าแอบแกะสินค้าเหรอคะ
หนูบอกพี่แล้วว่าอย่าแกะอย่าแกะ
เฮ้ย
แอบแกะสินค้าในร้านแบบนี้ปรับสองเท่านะคะ
ที่รักทำไงดี
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจ่ายเอง ว่าแต่ครีมตัวนี้มันช่วยอะไรบ้างครับ แฟนผมจะได้ทาถูก
The Original Moisturizer ที่เหมาะกับคนผิวมัน เติมความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำช่วยไม่ให้หน้ามันเพิ่มระหว่างวัน
ว้าว
และยังช่วยเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ด้วยนะ
เหมาะกับหนูเลย ถ้ามันทำให้หน้าหนูหายมัน โดนปรับกี่เท่า พี่ก็ยอมจ่าย
ขอบคุณนะที่รักหนูขอโทษนะที่หงุดหงิดใส่พี่
ไม่เป็นไรครับ
คุณครูคะ คุณครูคะ
ครูนั่งรอติวตั้งนานแล้วเนี่ย
วันนี้หนูไม่ติวได้ไหมคะ วันนี้หนูทั้งเรียนทั้งเล่นกีฬาแล้วก็ทำกิจกรรมทั้งวันเลยค่ะ หนูรู้สึกเอิมหนูรู้สึกไม่สบายน้องสาวค่ะ
อ๋อ ปัญหาของวัยรุ่น เอาน้ำยาอนามัยมิทีนไปใช้นะลูก มีสูตรคูลเย็นสดชื่น แล้วก็สูตรทีนสำหรับวัยรุ่น เธอเอาสูตรทีนไปใช้
ขอบคุณค่ะคุณครู
มา มาติวก่อน จะสอบแล้ว
Good afternoon ค่ะ teacher พร
สวัสดีค่ะคุณนิวซี่
พอดีจะแวะมาบอกว่าพรุ่งนี้ผอนัดประชุมเก้าโมงนะคะไปชมพู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนามแบดไปทางไหนครับ
เพิ่งย้ายมาใหม่เหรอคะ
ผมชื่อมิทีนเป็นครูพละครับ
อ้าวชื่อนิวซี่ค่ะ พอดีว่าสนามแบดอยู่ไกลอะค่ะ คุณมิทินอาจจะไปไม่ถูก เดี๋ยวนิวซี่พาไปนะคะ
มะเหมี่ยว เป็นผู้หญิงเวลาเห็นผู้ชายอย่าละลิกละลีนะลูก มันไม่งาม
ชมพู่ วันนี้กลับไปก่อนนะลูกครูไม่ว่างติวแล้ว ไปค่ะคุณมิทีน
มะเหมี่ยว ครูลืมไปว่ามีธุระวันนี้นุกกลับบ้านไปก่อนนะ
ตรงนี้เลยค่ะคุณมิทีน มีคู่ตีแบดแล้วยังคะ นิวซี่ก็ตีแบดเป็นนะคะ
วันหลังมาตีด้วยกันก็ได้นะครับ
เอิ่ม แล้วคุณมิทีนมีแฟนแล้วยังคะ
ยังครับ
แล้วชอบผู้หญิงแบบไหนอะคะ
ชอบผู้หญิงเล่นกีฬาครับ
ครูนิวซี่ ฉันอยากตีแบด พรุ่งนี้เรามาดวลกันไหม ครูภาษาอังกฤษเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ จะมาสู้คนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนฉันได้ยังไง
ใช่ค่ะคุณครู
ครูภาษาไทยโบราณจะมาสู้ครูภาษาอังกฤษไฟแรงอย่างฉันได้ยังไง
เราชนะขาดลอยแน่ค่ะ teacher
ว้าว
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมค่ะคุณมิทีน
ใครชนะเกมนี้จะมาเป็นคู่ซ้อมกับผมนะครับ พร้อมแล้วเข้าสนามเลยนะครับ
เสร็จฉันแน่
ครูพรสู้สู้
เก่งมากครับครูพร
ฉันจะต้องได้ตีแบดกับครูมิทีน
<laughs>
อุ๊ย ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะคะ
Teacher วันนี้เป็นอะไรคะ
ก็วันนี้มันร้อน มันอึดอัด
รออยู่นะคะครูนิวซี่
ฟิวพร้อมค่ะ
คนที่ได้ตีเบ็ดกับครูมิทินต้องเป็นฉัน
ครูพรชนะครับ
เย้ครูพรวันนี้ครูพรเก่งมากเลยค่ะ ชนะแล้ว
ฉันบอกแล้วว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน
วันนี้ teacher เป็นอะไรคะ
มันเหนียว มันอึดอัด ไม่สบายตัว
ครูนิวซี่ วันนี้เห็นยุกยิกยุกยิกเป็นอะไรคะ อ๋อ รู้แล้ว น้ำยาอนามัยมิทีนสูตรเย็น อ่ะ ฉันให้ นี่แหละเคล็ดลับความสดชื่นของฉัน ฉันถึงได้ชนะในวันนี้ไง
อืมขวดนี้สำหรับวัยทีนอย่างเราใช้แล้วสบายตัว ไปก่อนนะ
ครูพรรับให้ได้นะครับ
สดชื่นค่ะ
เจ๋งมากเลยครับคุณพร
ค่ะ
มันจะตื่นหรือยังเนี่ย
เที่ยงแล้วแม่นอนกินบ้านกินเมียงแล้วมั้ง
คุณหญิงแม่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีจ้ะลูก วันนี้นัดกันไปไหนอีกล่ะ
ไปถ่ายรูปกันครับ
ยายทีนยายโจ๊กมาแล้วเหรอ
ยายนิว
ไปไปกันเถอะเดี๋ยวแดดร้อนแล้วเนี่ย แม่ไปก่อนนะ
จ้ะลูก อย่ากลับดึกกันนะ
ยายทีนไปเร็วๆเร็วๆไปถ่ายรูปกันเร็วๆ
หนึ่งสองแซะ เปลี่ยนท่าดิสนี
สองนิ้วยายทีน
อ่ะสนีได้ไหม
โอ้ยยายโจ๊ก ฉันอ้วน
อย่ามาโทษกล้อง เธออ้วนเองชะนี
ยายทีนเธอดูสิยายโจ๊กถ่ายเราอ้วนมากเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ชะนีนิวทำไมขนตาขนคิ้วถึงหนาขึ้นแม่ก่อนคิ้วหล่อนบางแม่นกับแม่ชีเลย
หรอ ฉันมีของดีไงยายโจ๊กกี้ The Original Lash and Brow Serum
มันคืออะไรยะหล่อน
มันคือเซรั่มบำรุงขนตาและขนคิ้วไง
อุ๊ยฉันขอลองใช้หน่อยนะเยนิว
อันเนี้ยเขาต้องใช้ก่อนแต่งหน้านะยายโจ๊ก ฉันใช้ตัวนี้แหละ มีแต่คนทักว่าขนตาขนคิ้วฉันน่ะยาวหนาขึ้นยายทีนเธอลองไหม
ไม่เอาหรอก
มามาเดี๋ยวเราทาให้ นี่
โอ้ยยายนิว
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อนนะแป๊บนึงนะ
ยายจุกฉันรู้สึกว่าฉันชอบสนีว่ะ
วาย ฟ้าผ่าชะนีไหนอ่ะ
ชะนีนิวนี่แหละ
คุณพระ